สวัสดีครับ คราวนี้เราจะมาทำต่อการต่อสายไมโครโฟนนะครับ เป็นชนิดปลั๊กแคนนอนนะครับ ปลั๊กแจ็คแคนนอนนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าต่อแบบไหน เป็นชนิดปลั๊กแคนนอนนะครับ ปลั๊กแจ็คแคนนอนนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าต่อแบบไหน ตอนนี้สายไมค์ที่เราได้มาเป็นสายไมค์ชนิดสเตอร์นะครับ จะมี3ไส้นี่ผมปอกไว้เลยนะครับ เพื่อไม่เป็นการให้เสียเวลามากครับ เดี๋ยวนี่ผมเริ่มจากแจ็คก่อน สังเกตดูว่า ในตรงหัวมันนะฮะ มันจะมีหมายเลขบอกนะครับ มี1 2 3นะครับ เดี๋ยวผมจะเริ่มจากขา1นะขา1ผมทำเป็นกราวนะครับ ส่วนขา2ขา3นี่เป็นสัญญาณนะครับ เดี๋ยวผมเริ่มจากขาแรกเลยขา1ขา2จะอยู่ฝั่งตรงข้ามกับขา1นะครับ โอเค ฝั่งแจ็คผมต่อเรียบร้อยนะครับ ส่วนขา1จะเป็นกราวนะครับ ที่ผมบอกตอนแรกนะครับ ขา2เป็นสัญญาณก็คือเป็นสีแดงนะครับ ส่วนขา3เป็นตัวสัญญาณเหมือนกัน จะเป็นสายผมเรียกสีขาวไว้เลยกันนะตรงนี้ ครับผม ส่วนฝั่งปลั๊กนะครับ ให้ทำการต่อเหมือนกันนะครับ อย่างสีแดงอย่างเงี้ยผมอยู่ขา2ตรงไว้ที่ขา2นะครับ ขา3เป็นสีขาวก็ต้องไว้ตรงสีขาวเนี่ยขา3ขา1เป็นกราวนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ต่อเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ฝั่งนี้นะครับที่ขา2นะครับ จะเชื่อมเข้าหากัน อันนี้ขา3ฝั่งนี้จะเป็นขา1ครับผม ต้องไหม ต้องไหม นี่ครับ เรียบร้อยครับ ฝั่งนี้เราไปเสียบที่มิกเซอร์ได้เลย
นี่เราจะมาต่อสาย นะครับไมโมโนหัวท้ายนะครับ วิธีต่อนะครับ ก็คือให้เราเอาสัญญาณ2เส้นรวมกันนะครับ แล้วก็ครับกาวก็เหมือนเดิมครับต่อเข้าตำแหน่งกาว สัญญาณ2เส้นนะครับรวมกัน สีแดงกับสีขาวนะครับแล้วก็เข้าตำแหน่งสัญญาณ วิธีบัดกรีที่ง่ายนะครับ ให้บัดกรีกาวก่อนนะครับ แล้วก็สัญญาณนะครับรวมกัน นะ
วันนี้เราจะมาต่อสายปลั๊ก TR Ster นะครับ ตัวนี้จะเป็น3ไส้นะครับ ตรงนี้เป็นกราว 2 ตัวนี้จะเป็นตัวนำสัญญาณนะครับ ส่วนปลั๊กตรงนี้ก็จะมี3ขานะฮะ ขาล่างจะเป็นขากราวนะครับ ส่วน2ขาบนจะเป็นตัวนำสัญญาณเหมือนกันนะครับ เนี่ยเรามาลองต่อกันนะฮะ ก่อนอื่นไล่ตะกั่วเข้าไปก่อนเลยนะครับ หลังจากไล่ตะกั่วเสร็จแล้วนะครับ เราเอากราวนะครับ ลงกับขาล่างได้เลยนะครับ สัญญาณ2เส้นนี้ฮะดำกับแดง โอเค ตอนนี้ก็ต่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ ส่วนปลอกนี่ผมยังไม่ใส่นะครับ อันนี้ต่อเป็นตัวอย่างให้ สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาต่อปลั๊ก RCA นะครับ สายตัวนี้จะเขาเรียกสายชนิดโมโนนะครับ โมโนก็จะมี2เส้นนะครับ ข้างใน 1ก็คือตัวไฟฝอยจะเรียกกราวนะครับ ส่วนเส้นสีแดงเนี่ยเขาจะเรียกตัวนำสัญญาณนะครับ ตัวข้างล่างจะเรียกกราวนะครับ ตัวข้างบนจะเป็นสัญญาณนะครับ เดี๋ยวมาลองต่อให้ดูนะครับ หลังจากที่ไล่ตะกั่วเสร็จแล้วนะครับ ให้เราเอาตัวกราวนะครับ ตัวเส้นฝอยๆเนี่ยลงไปข้างล่างนะครับ แล้วก็ตัวนำสัญญาณจะอยู่ข้างบน ประมาณนี้ ส่วนปลอกผมยังไม่ได้ใส่นะครับ วันนี้ต่อเป็นตัวอย่างให้ลูกค้าดูก่อน หากใครชอบพวกเราอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปใหม่ๆต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ